โคตรถูกทันราคาส่งท้ายปีกับกองทัพรถคอกรั้วเพลาลอย มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย สวยแต่งครบจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย พร้อมวิ่งงานกับราคาอยู่แค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของเรานะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้ว น้องแป๊บมีรถเข้ามาใหม่นะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ยกมาเป็นกระบวนกองทัพมาให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของนะคะ สวยดุดันไม่เกรงใจใครทุกๆคันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ใครอยากได้รถคอกรั้วนะคะ บรรทุก ห้า ตันนะคะ ไปวิ่งงานนะคะ รถทุกคันของเราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย แล้วก็แต่งพร้อมซิ่ง พร้อมวิ่งงานอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นขวัญใจ TOYOTA REVO นะคะโฉมหน้าใหม่ปีใหม่คันนี้นะคะ เป็น Toyota Single Cab นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ รุ่น Entry คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ เดี๋ยวตามแป๊บมาชมอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเรามีมาให้หลายคันนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA REVO นะคะ Single Cab เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด รุ่น Entry หน้าหมูป่าคันนี้เป็นปีใหม่นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์นะคะ เน้นๆเลยว่าเพียงหลักหมื่นเท่านั้น แล้วใครที่กำลังมองหานะคะ Isuzu D-Max โฉมหน้าใหม่เป็นตัวไอไลท์ของเราเลยนะคะ ก็ว่าได้ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นสีเทาใหม่หรือว่าสีเทา Lambo นะคะ ไม่ใช่ Lamborghini นะคะ คันนี้เป็น Lambo แบบคอกซิ่งของเรานะคะ เดี๋ยวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง อย่างที่น้องแป๊บบอกเป็น Isuzu D-Max Spark นะคะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับสายคอกรั้วนะคะ คันนี้เน้นเพลาเดิมๆนะคะ เป็น Isuzu D-Max Spark เครื่อง สามพัน เช่นเดียวกันเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ผ่อนถูกสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวตามไปชมฝั่ง TOYOTA REVO กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นโฉมหน้าดำนะคะ ตัดกับสีขาวสีตัวรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เจ นะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ น้องแป๊บแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตามไปชมคันสุดท้ายท้ายสุดของเรานะคะ เป็นโฉมหน้าหมูป่าหรือว่าโฉมหน้า Entry นะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง สองจุดแปด เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูปีกันก่อนเลยนะคะ โฉมหน้าแบบนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่อย่างแน่นอนนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวตามแป๊บมาชมในส่วนของของตกแต่งกันบ้างนะคะสำหรับทุกคันเน้นเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับล้อคู่หน้าของเรานะคะ เรามีทั้งล้อ ที อี สามสิบเจ็ด และล้อ แม็กเวล เดี๋ยวมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เน้นช่วงล่างแบบเน้นๆแบบจัดหนักจัดเต็มบรรทุกได้ ห้า ตันนะคะ บอกได้เลยว่านี่เลยช่วงล่างของเราเสริมมาแบบหนักๆเน้นๆนะคะโช้คไขว้คู่มีทั้งหมด สามคู่หรือว่าหกต้นนะคะ สีสันโดดเด่นมากๆแหนบนะคะ หนาเป็นตับนะคะ หนาแบบแผ่นใหญ่มากๆเลยจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยยางสแปร์ยางอะไหล่มีมาให้ครบ มาดูในส่วนของคอกกันบ้างนะคะคันนี้เป็นคอกใหม่นะคะ เราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นคอกรั้วแป๊บน้ำเงินนะคะแซมเลสอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะคันนี้แล้วก็ตกแต่งมาในส่วนของเหล็กค้ำหลบปลายมาให้นะคะ ใครอยากได้แบบเพลาเดิมๆนะคะ เราก็มีมาให้เป็นล้อบรรทุกเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับช่วงล่างบอกได้เลยว่าเราเน้นแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับสาย Isuzu D-Max เดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยปรุงแต่งมาให้ทุกๆคันนี่เลยนะคะ ช่วงล่างจัดหนักจัดเต็มเน้นๆนะคะคันนี้ก็จะเป็นโช้คไขว้คู่นะคะสามคู่หรือว่าหกต้นแหนบหนาๆเน้นๆนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ น่ารักนะคะ เป็นคนรักสัตว์นะคะ วันนี้ขอรีวิวกับน้องแมวเหมียวนะคะ และเดี๋ยวตามมาดูอีกคันนะคะ รถทุกคันอย่างที่น้องแป๊บบอกจดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะมาให้นะคะ แต่งสวยครบจบในที่เดียวนะคะ ทุกคันออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะเพลาของเรานะคะ เน้นเพลาลอยของ ที ซี พี วาย นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นยางปีใหม่ดอกยางหนาๆนะคะ เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เป็นยางปีใหม่นะคะ อันนี้เป็นยางใจแอนของเราเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลเป็นเกียร์ใหม่นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลหก สปีดสามารถใช้งานได้ง่าย ภายในของเขานะคะ รุ่นใหม่ๆแบบนี้นะคะ จะออกแบบมาใหม่ทั้งแผงประตู คอนโทรลด้านหน้า แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายออกแบบมาแบบกว้างขวาง หกสิบ สี่สิบ นะคะเดี๋ยวมาดูพวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะคะ เรียกว่าภายในกว้างขวาง คันนี้เราแต่งมาให้ในส่วนของวัดบูธนะคะ หกสิบ ปอนด์สายซิ่งนะคะ ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวตามแป๊บมาชมสภาพภายในของ TOYOTA REVO กันบ้างนะคะ โฉมหน้าใหม่ของเรานะคะ จะมาพร้อมกับหน้าจอระบบทัชสกรีนแบบระบบสัมผัส สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ ภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้า เป็นโทนสีดำ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่เลยนะคะเครื่องเล่นต่างๆที่น้องแป๊บบอกนะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย คันนี้ก็เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ อย่างที่บอกภายในสวยงามกว้างขวางมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนิดนึงนะคะสำหรับรถกระบะตอนเดียวของเรานะคะ แม่ไม้แม่แรงก็จะอยู่ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพห้องเครื่องนะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบทุกๆคันกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเสียงบางคันเงียบบางคันเราปรุงแต่งท่อมาให้นะคะ พร้อมซิ่งนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ ขออนุญาตให้ฟังเสียงเครื่องก่อนเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เครื่องนิ่งมากๆเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้าก็เป็นคานเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันที่สองกันบ้างนะคะ คันที่สองนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะคะ มีเม็ดอาร์คทุกจุดเรียงรายนะคะ เดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังตัวคันไฮไลท์ของเรานะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ ขอให้โชเฟอร์ของเราเน้นเครื่องเสียงนิดนึงนะคะใครที่เป็นสายซิ่งเครื่องสามพันคันนี้นะคะเอาอยู่อย่างแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่า เครื่องดังเครื่องแน่นนะคะ ใครชอบคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ แรงดีไม่มีตกอย่างแน่นอนนะคะ แล้วนอกจากสีเทารัมโบเราก็มีสีขาวเครื่อง สามพัน นะคะ มาให้ฟังเสียงเครื่องยนต์บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ของเราเนียบแล้วก็แน่นทุกคันเลยนะคะ แผ่นเพจสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่ง TOYOTA REVO เครื่อง สองพันสี่ รุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องคันนี้ก็ไม่แพ้เครื่อง สองจุดแปด เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นประหยัดน้ำมันคานหน้าคานเดิมๆนะคะ แผ่นเพจมอกมีมาให้ครบนะคะ ปั๊มโลโก้ Toyota ของเราก็มีมาให้เดิมๆจากโรงงานกันไปเลยจ้า เดี๋ยวมาชมคันสุดท้ายท้ายสุดของเราคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด รุ่น Entry นะคะ คันนี้ก็เครื่องยนต์เสียงแน่นเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มีแผงกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดนะคะ อาร์ตแต้มสีก็มีมาให้ครบ ใครอยากได้รถสภาพสวยๆนะคะ เครื่องยนต์ดีๆแบบนี้นะคะ สนใจนี่เลย ใครชอบแบบไหนนะคะสนใจรีบทักมาเลยนะคะ เครื่องยนต์แน่นเครื่องยนต์ดีไม่มีตกอย่างแน่นอนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถคอกรั้วนะคะ มีทั้งเพลาเดิมๆแล้วก็เพลาลอยนะคะ บรรทุกได้ สาม ตันและ ห้า ตัน รถทุกคันของน้องแป๊บนะจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย เน้นเลยนะคะ บอกได้เลยรถทุกคันของเราเน้นคอกใหม่นะคะ ยางล้อหน้าล้อหลังก็เบิกใหม่มาให้ทุกเส้น เน้นปีใหม่ๆเลขใหม่น้อยๆ แล้วที่สำคัญนะคะ รถของเราราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีจัดฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพ ผ่อนสบายๆนะคะ อยู่เพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าคนใดที่สนใจอยากจะได้รถขบวนรถคอกไปวิ่งงานทำงานทำเงินนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ยิ่งหน้าผลไม้นะคะ พืชผลทางการเกษตรตามฤดูกาลนะคะ คันนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจอยากจะได้รถคอกรั้วเพลาลอยไปเป็นเจ้าข้าวเจ้าของนะคะ รีบเลยรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 แคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวมาเลยเลยนะคะ คุณจะได้ส่วนลดพิเศษนะคะ ก่อนใครๆนะคะ ทุกคันมูลค่ากว่า สามพัน บาท สนใจแล้วอย่ามัวรอช้านะคะ รีบโทรกริ้งกรังมาหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ สนใจแล้วอย่าลืมรีบโทรมานะคะ บ๊ายบาย